เมื่อกี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครและก็ ต้องบอกก่อนนะคะว่า สิ่งที่จะพูดหลังจากนี้ไม่ได้มีการเตรียมมาก่อนหรือว่าไม่มีสคริปต์นะคะ อยากจะพูดจากความในใจจริงๆ แล้วก็จริงๆ ตอนแรกคิดว่าวันนี้ ถ้าไม่ได้มีเซอร์ไพรส์เกิดที่เมื่อกี้เกิดขึ้นเนี่ย ก็กะว่าจะไม่ร้องไห้นะคะ เพราะว่า makeup มานานมาก แต่งหน้าตั้งแต่บ่ายสาม <sighs> เวลามันเร็วมากเลยนะคะ มันผ่านไปเร็วมากจริงๆ เรารู้สึกว่าเรายังคงอินอยู่ทุกเวลา กับคำว่าอิงฟ้ามหานคร อันดับแรกเลยนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆฟ้าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีวันนี้ ใน part ของการเป็นนางงามด้วยซ้ำ ต้องขอบคุณ การประกวดนางงามที่ทำให้ฟ้ารู้ว่า กระเทยเอาใจยากมากค่ะ แม่แม่ใจเย็นๆก่อน ก้าวแรกที่เข้ามาเป็นอิงฟ้ามหานครนะคะ มันยากมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่เราไม่เคยมีประสบการณ์ในการเป็นนางงามมาก่อน กับเสี้ยววินาทีหรือว่าโค้งสุดท้ายในช่วงวัยอายุ 27 มีทางเดียวคือต้องสู้อย่างเดียวค่ะ ให้ตายกันไปข้างหนึ่ง ซึ่งเราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ขอบคุณพี่แอมค่ะ ที่ใช้หัวใจเลือกหนูในวันนั้น ถ้าไม่มีพี่แอมก็คงจะไม่มีอิงฟ้ามหาชนเกิดขึ้น เพราะนั่นคือจุดกำเนิดของอิงฟ้ามหานคร ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ และจะบอกพี่แอมว่าพี่แอมเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่เป็น my idol ของหนูหนึ่งอย่างคือ เราสามารถทำให้คนอื่นรู้ได้ว่า ถึงแม้ตัวเราจะเล็กแต่ใจเราไม่ได้เล็กค่ะ แล้วเราสามารถที่จะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ เพื่อคนอื่นได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณพี่แอมมากๆค่ะ พี่แอมคะ วันนี้หนูเอามงกุฎ Miss Grand Thailand มาฝากให้แล้วนะคะ แล้วก็ ยังจำเหตุการณ์ในวันที่ประกวด Miss Grand กรุงเทพมหานครได้ค่ะ ขอบคุณคนที่ตั้งคำถามเมตาเวิร์ดวันนั้นที่ทำให้ฟ้าดูฉลาดขึ้นมา เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ตอนตอบคำถาม เพราะว่ากรุงเทพเราต้องการคนที่มีไม่ใช่แค่ความสวยอย่างเดียว แต่ต้องมีความฉลาดรอบด้านด้วยนะคะ พอได้เข้ามาในกองนะคะ ต้องบอกว่าอย่างที่ได้ชม VTR เลยว่าผ่านดราม่ามาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ และก็เคยยอมรับว่าเคยถอดใจเหมือนกันค่ะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรา ไปต่อนะคะ
เศร้าอยู่แล้วเชียวจะเศร้าอยู่แล้วเชียว
ก็คือแฟนคลับ การเป็นแฟนคลับของอิงฟ้าก็ไม่ง่ายเช่นเดียวกัน ก็เป็นสิ่งนี้ นะคะ ก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากๆจริงๆจน ทำให้มีกำลังใจที่จะผลิตผลงานดีๆออกมา แล้วก็ ขอบคุณ บอสณวัฒน์นะคะ หรือว่าป๊าป๊า หลายรอบ พี่ยืนเลยก็ได้
จะเป็นไบโพล่าอีกแล้ว
ขอบคุณบอสนะคะ ที่ใช้หัวใจเลือกหนูเช่นเดียวกันในวันนั้นที่ทำให้เกิดอิงฟ้ามหาชนในวันนี้ อยากจะบอกกับน้องๆที่ ไม่ได้ไปต่อในค่ำคืนนี้นะคะ เพราะว่าตำแหน่งที่หนึ่งมันก็มีที่เดียวจริงๆในแต่ละจังหวัด ขอให้น้องๆสู้เดินตามความฝันแล้วก็ไปต่อ นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่จะมาเป็นแม่ทัพกรุงเทพมหานคร หลังจากพี่ฟ้านี้นะคะ อยากจะบอกว่าการเป็นแม่ทัพมันไม่ได้ยากค่ะ แต่สิ่งที่จะต้องคิดคือ ความเป็นตัวตนของเรา ดึงมันออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ และพี่ฟ้าเชื่อว่านางงามในยุค 2023 หลังจากนี้ มันต้องมีอะไรมากกว่าความสวย และจะทำยังไงให้คนจำเราได้ แน่นอนว่าการเป็นกรุงเทพมหานคร หนึ่งคือจะต้องเป็นคนแรก และจะทำยังไงให้คนไม่ลืมเรา หลังจากที่เพื่อนอีก 76 จังหวัด เดินตามหลังเรามา ขอให้น้องๆจำ inner นี้ไว้นะคะว่า หลีกให้แม่เดินก่อนนะลูก พูดไปงั้นแหละค่ะ ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่ามีมงแล้วจะพูดอะไรก็ได้
เลิศ
แต่ก็ต้องขอบคุณนะคะ ทุกคำดูถูกหรือว่าการบูลลี่ต่างๆ ถ้าหากว่าไม่มีคนติหรือว่าคำต่างๆที่เป็นคำสบประมาท มันจะทำให้ฟ้า คิดว่าตัวเองดีพอแล้ว แล้วก็ไม่เกิดการพัฒนา ทุกวันนี้ฟ้าเชื่อว่าฟ้าพัฒนาตัวเองมาอยู่ในจุดนี้ และสามารถเอาชนะใจใครหลายๆคนได้ โดยเฉพาะ กลุ่มนางงามนะคะ ซึ่งก็โดนมันหนักอยู่พอสมควรในช่วงแรก ขอบคุณหลายๆคนที่เปิดใจยอมรับแล้วก็มองเห็นถึงศักยภาพในการพัฒนาตัวเอง ขอบคุณมากๆค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ อยากจะขอบคุณบอสณวัฒน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่ต่างกันเลยค่ะ หนูก็จะเอามงกลับบ้านให้ได้ค่ะบอสกับ Miss Grand International
ขอไปเลยลูก เจ้าของเวทีนั่งอยู่ ไม่ต้องห่วงขอไปเลย ขอโทษจ้ะ มิสเตอร์ณวัฒน์นั่งอยู่ขอเลย
รู้หรือยังคะว่ามิตรธุรกิจไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะคะ ด่าได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ออกหมดแล้วค่ะทุกกลุ่ม ล้อเล่นนะคะ ก็รักแม่ๆทุกคนค่ะ เข้าใจว่าการดูนางงามแน่นอนว่ามันมีหลากหลายสเปค หลากหลายไทป์ของแต่ละคนชอบบ้างไม่ชอบบ้างไม่เป็นไรค่ะ ก็ขอบคุณทุกคำดูถูกเหมือนเดิมค่ะ ที่ทำให้ฟ้ามายืนอยู่ตรงนี้ได้ แล้วก็พัฒนามีแรงที่จะพัฒนาตัวเองทำให้เห็นว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเราไม่ได้เป็นแบบนั้น แล้วเราสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านคำดูถูกต่างๆได้นะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ขอบคุณดีไซเนอร์ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ช่างเมคอัพหรือว่า hair stylist ทุกคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของพี่ฟ้าจนมาอยู่จุดนี้ได้ขอบคุณพี่อันนะคะ พี่อันคุณนิยาแล้วก็ ขอบคุณพี่เบสนลินด้วยนะคะ ขอบคุณพี่เลี้ยงทุกๆคนนะคะ ขอบคุณอาจารย์เชษฐ์แล้วก็ ขอบคุณพี่ซัน ขอบคุณป้าแดดด้วยนะคะพี่ซัน ขอบคุณเบื้องหลังความสำเร็จทุกๆคนแล้วก็ สำคัญที่สุดเลยนะคะขอบคุณพี่แอม อีกครั้งหนึ่งที่เป็นจุดกำเนิดที่ทำให้หนูได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ขอบคุณบอสณวัฒน์ขอบคุณพี่ๆในกอง Miss Grand Thailand ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็น พี่แวนพี่หมีพี่เต๋าทุกๆคนเลยที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวันนี้แล้วก็ขอบคุณน้องๆ Top 10 Miss Grand Thailand ทุกคนค่ะ ขอบคุณที่อยู่กันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเสมอมานะคะแล้วก็ ขอบคุณรุ่นพี่นางงาม Miss Grand Thailand ทุกๆคนเลยที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับฟ้ามาตลอดนะคะ สุดท้ายนี้ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่อยู่เป็นครอบครัวตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ หรือบางคนแม้จะเพิ่งเริ่มติดตามกันก็ตาม แต่ว่า ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่า หลายสุดท้ายแล้ว <laughs>
ปัจฉิมนี่คิดเยอะมาก
จะเอามงกลับบ้านเราให้ได้ค่ะ อิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand
และนี่เลยครับ อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 กับอิงฟ้ามหาชน